ไปเพิ่งได้ยินข่าวไป
ข้าวอีหยังอีกอ้าย
สาวพรอาบน้ำแล้วดิ
ถ้าเป็นอยากแล้วผู้สาว
แต่งหน้าพร้อมเด้อมึง
แฟนตัวยงกันเนาะเจ้าเนาะ
เออ อันทาลิปสติกแดงหุ่นๆอยู่เนาะ ทาหน้าเหลี่ยมมงมงยุควันแก้วมานี่ก็บ่ปาน
ไปหาว่าให้เขาอันนั้นมักเขาดิล่ะ
อืม บานรับตาเหลี่ยมพึบพึบพึบพุ่นเนาะ
เออ
โอ้เราแต่งตัวเรางามเด้อ ปานดาราเกาหลีพุ่นเด้อ
มักเขาซะแล้ว
แต่งตัวแล้วบัดนี้พากันลงมาจากเทิงตึกไหมลงมาสูงๆไหมพากันโจมสุดขึ้นมาสุดหางยาวๆเนาะเหยียบสุดล่มทวนรถ
อืม อืม
มาเอาข่อยทำแม่เอาข่อยทำแม่ สุดยาวมันบ่ล่ะ สิใส่ไปท้ายแบบเพิ่นได้บุนี่
เออ
ผู้หนึ่งก็โจมทางนี้ผู้หนึ่งก็โจมทางนั้นบัดนี้หลุดมือลงไปเหยียบหางสุดล่มทวนรถ
อืม
มาเอาข่อยทำแม่มาเอาข่อยทำแม่
ก็ได้
เรางามอยู่เด้อคันเราได้แต่ง
เออ
ไก่งามเพราะขนคนงามเพราะแต่งคันกูแต่งกูก็สิงามสิรอคือกันล่ะวะ
พูดเลย
บ่หาแตานั่นดอกบ่หาแตาไปเสริมไปเฮ็ดคือสูดอก
เอาก็ย้อนเอาข่อยผู้หายแหละจังว่าได้ไปเสริมนะอ้าย
เสริมมาแล้วมันเป็นจั่งใดบัดใจกันน่ะกูเบิ่งกันน่ะ นั่นผู้ให้ก็เก่าเห็นบ่ อุ้ยอ้อยคือเฮ็ดแห้งแท้อ้อยอ้อยมันคือเฮ็ดแห้งแท้ โอ้ยกูจะได้กินบ่เนาะบักทุเรียนนี่เนาะ
เอาเจะมีหมกทุเรียนติอ้าย
ห่วย อยู่ในตู้เย็นกูเนี่ยมึงบ่ไปเบิ่งจักเที่ยติ
บ่แล้ว
กองจึมกึมอยู่บ่ไปเบิ่งติ
เอา มีหยังอ้ายกอกจุ่มกุม
ไข่ หมากทุเรียนมาบีบ
โอ้ย โอ้ยโอ้ยใครก็ข้านเนาะดิ
มึงสิกินบ่ทันละ
โอ้ยก็กินแล้วเนาะ
ห่วย บีบไป กูบ่แม่นคนขี้ถี่ก็แล้วกันล่ะ อันใดพอให้กินกูก็ให้กินล่ะคันผู้ใดเฮ็ดกับกูดีๆกู อยากหยังกูเอามาให้กินเบิดนั่นล่ะ
คักแต่ดอก ใส่นั่นออกมาเถอะบุอ้ายฮะ เฮ้ย ล่อใส่คักเถอะดอกล่อใส่คอยนี่คันได้เว้าพื้นสาวพรนี่แม่นมามมาเถอะ อ้าย น่าได้กินเนาะ เอา เดี๋ยวก็ว่ามันกล่องจุ่มกลุ่มอ้าย
เอาก็มีเท่านั้นล่ะ กูมีเงินสี่สิบบาทห้าสิบบาทกูก็ซื้อน้ำเขามากูไปต่อแถวเด็กน้อยน้ำเด็กน้อยผมเด้อสิได้ เขาเจ้าเฮ็ดขายไหมเฮ็ดขายได้ขายดีดี
เจ้าก็ว่ามันกล่องจุ่ม
โอ้จะเป็นเฮ็ดแห้งเนาะอีนี่เนาะ แม่นางสุกก็เล่ทนตัว
ข่อยก็ว่ามันสิหน่วยใหญ่ๆเนาะ
พี่บ้าติ กระซ้ำนี่ล่ะคำเขากินนี่งบน้อยทุนน้อย ผู้ใดสิมี ปัญญาไปซื้อมึงว่าโลละเท่าไหร่อยู่นี่
โลเท่าใด
ร้อยแปดสิบสองร้อยเศร้าพุ่นน่ะ
เนาะ
กิน
ที่ว่าสิได้กินน้ำเนาะอ้าย
คันบ่บีบให้กูกูบ่มาสู้กินดินี่
สมกับใส่เขาก็
อืมเขาเฮ็ดอันละยี่สิบยี่สิบแบบสี่สิบบาท ก็เท่านั้นล่ะก็เท่านั้น
มันก็มีเกินเดียว
ก็เท่านั้นล่ะเขาก็ขายเนาะอีนี่
โอ้ย
กูก็ซื้อมาซื่อๆงั้นมันเศษสี่สิบบาทกูก็ซื้อมาลองเบิ่งซื้อนี่ล่ะ กูว่าเป็นตาแซ่บสนอกเหลียงอุ้ยหุยอยู่
เงินเสียเจ้าตีนี่อ้าย
อืมเศษเงินเศษตังค์ นะ จังได
บ่แซ่บ
บ่แซ่บจังไดตีอยู่ตีกินเนาะมึง แซ่บก็ว่าแซ่บ
บ่แซ่บ
อิหยังมันสิบ่แซ่บอยู่นี่
เอาเจ้ากะซี่มึงน่ะเป็นหยังอยู่นี่
เขาก็พาใหม่ๆตัวล่ะ ตีอยู่ตีกินคัก
มันตีกินอีหยังไงเจ้าก็เบิ่งแน่เจ้ากะซี่มึงน่ะเป็นหยัง
แอบว่าแซ่บอีหลีหากวาง หัวแตก
จะบอกเลยว่ามันบ่แซ่บ
เอากูคือเสียดายทีมแท้
เอามากกว่าสิห่อ
เอามันคือบ่แซ่บแท้ไว้
เอามากกว่าสิห่อเมียให้แม่ขอยดอก
นี่คือเจียง บ่แซ่บบ่แซ่บข้าวโพด
เอาบัดบ่แซ่บก็จังห่อให้บัด
เอามึงจะเอาวัฒนะ
เอา
เอาไปรถเอาไปสุด แค่โสกินรถ
อันนี้ก็เอาเด้อ นี่ก็เอา
กูบ่จงไว้กูกินน้ำ
เอาก็ข้าคอยบีบให้เจ้านั่นเด้ นี่ใบพ่อพ่อกับแม่คอยกินแมลง แต่ละถุงมาใส่ย่ำนะ
เอาไปหมดรถเถอะเอา
เออพอดีแล้วบ่ได้หนึ่งเขา
กล้องเขาก็ไปรถนี่กุญแจก็ไปรถ
เว้ย
นั่นล่ะไปรถนั่นน่ะ
เออ เอาไว้นี่
เสียงวดรถให้กูพร้อมกุญแจรถ
<laughs> เคยว่าเอาแล้ว
เอาชูแนวคักโพดเว้ย
รถไม่งวดก็จะไปหยัง
ยังบ่หลายดอกยังแปดแสนเท่านั้นล่ะ
บ่ เอา เคยว่าเอาเงื้อ
ซอยกูนี่ไปหยัง
บ่
จำหน่อย